สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ เราก็มีเรื่องที่เราเป็นกังวลใจนะครับ มา พูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการ มาอ่านหนังสือแล้วไปสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรนะฮะคือตอนนี้เราก็อยู่ในวงการติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรแล้ว และผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่มักจะชอบอ่านตำรา บัญชีในเมืองไทยอ่ะ เยอะ แล้วก็ไปเจอหนังสืออยู่เล่มหนึ่งซึ่งหนังสือเล่มนี้ทำมาเมื่อปีสี่แปดนะครับ เมื่อสิบปีก่อน ก็เป็นหนังสือเล่มเดียวเลยที่ ใครที่อยากจะสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ถือถือเป็นหนังสือที่ดีที่สุดในยุค
ค่ะ
ยุคนั้นและและก็ยังดีที่สุดในยุคนี้อยู่แต่ว่าในยุคนี้เนี่ยมันอาจจะดีไม่สมบูรณ์
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนมาในปี สี่แปด เนี่ยด้วยมาตรฐานการบัญชีแบบหนึ่ง พอมาถึงปี ห้าแปด เนี่ยมาตรฐานการบัญชีมันถูกเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใหม่ตั้งแต่ปี ห้าสี่ แล้วอะ
ค่ะ
ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เนี่ย ดังนั้นถ้าจะเอาหนังสือเล่มนี้มาอ่านเพื่อเตรียมตัวสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรแล้วจะเชื่อทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้
อืม
เพราะมันมีบางจุดที่มาตรฐานการบัญชีมันเปลี่ยน มันก็ต้องมีผลกระทบต่อ เนื้อหาของการสอบด้วยนะฮะดังนั้นผมก็คิดว่าถ้าเกิดใครไปหยิบหนังสือในห้องสมุดเนี่ย ซึ่งในห้องสมุดก็จะมีหนังสือตั้งแต่ยุคอมตะตั้งแต่ยุคเก่าๆมาเลยใช่ไหมฮะแล้วเราก็คิดว่าหนังสือเล่มนี้ดีเนี่ยมันก็ดีจริงอยู่แต่ว่ามาตรฐานการเปลี่ยนแปลงมันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะ
ค่ะ
เราก็ต้องตามให้ทันด้วย ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่คุณควรจะต้องรู้นะครับไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือไปโดยที่ไม่รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของมาตรฐานการบัญชี
ค่ะ
ก็คือ พอยต์ในคลิปนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่องการตัดจำหน่ายลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์ครับ ในอดีตเนี่ยเราไม่มีการแยก การมาตรฐานชุดเล็กชุดใหญ่อะ เอ็น พี เอ อี กับ พี เอ อี เนี่ยเราไม่มี ดังนั้นมาตรฐานการตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์เนี่ยก็จะมี อยู่มาตรฐานเดียว
ค่ะ
ก็คือ
ใช้ด้วยกันหมดเลย
ใช้ด้วยกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกิจการขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือสาธารณะหรือไม่สาธารณะเนี่ยใช้ด้วยกันหมด
ค่ะ
ใน สมัยก่อนเนี่ยในปี สี่แปด เนี่ยการตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์เนี่ยก็มีทางเลือกก็คือคุณอาจจะตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์โดยเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้
อืม
กับตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์โดยห้ามเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีคือมีสองแบบขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของลักษณะลูกหนี้ที่คุณได้ติดตามทวงถาม
ค่ะ
ในแต่ก่อนเป็นแบบนั้น แต่พอมาในยุคนี้เนี่ย มาตรฐานมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วนะผมว่าประมาณปีห้าสี่
ค่ะ
จนมาถึงตอนนี้คือปีห้าแปดเนี่ย มาตรฐานการบัญชีของ การเตรียมตัวสอบผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ยเราต้องใช้แบบ เอ็น พี เอ อี
อือฮึ
ก็คือเป็นกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ
ค่ะ
หรือมันเป็นกิจการห้างส่วนขนาดเล็กอะ
ค่ะ
สรรพากรก็ได้มีการกำหนดขอบเขตเนื้อหาว่า ให้ทำข้อสอบเนี่ยโดยใช้มาตรฐานชุดเล็กที่มีอยู่ ยี่สิบสอง บท
อือฮึ
ซึ่งพอเป็นมาตรฐานชุดเล็กที่มีอยู่ ยี่สิบสอง บทเนี่ย การตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์เนี่ยก็จะต้องตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์โดยห้ามถือเป็นค่าใช้จ่าย คือจะไม่มีการเดบิตหนี้ศูนย์แล้ว
ค่ะ
เมื่อมีการใช้มาตรฐานเป็นแบบ เอ็น พี เอ อี ดังนั้นการตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์ที่เป็น เอ็น พี เอ อี ที่จะไปสอบในผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ย ควรจะต้องเดบิตด้วยค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์
ค่ะ ค่ะ
และเครดิตด้วยลูกหนี้แค่เพียงเท่านี้
ลูกหนี้ ค่ะ
จะไม่มีบัญชีหนี้ศูนย์เกิดขึ้นเพราะมาตรฐานชุดเล็กบอกแล้วว่าห้ามบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ในทางบัญชี
ค่ะ
แต่มาตรฐานก่อนหน้านี้นะฮะ
บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้หรือไม่บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายก็ได้
เออ ดังนั้นในปัจจุบันนี้ถ้าเกิดคุณจะเตรียมตัวสอบเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรคุณต้องรู้เลยว่ามาตรฐานชุดเล็กเท่านั้น และสรรพากรก็บอกเลยว่าตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์ต้องเดบิตค่าเผื่อและเครดิตลูกหนี้เท่านั้น
อ่าฮะค่ะ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ทำมาตั้งแต่ปี สี่แปด นะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณไปอ่านโดยที่ไม่รู้มาตรฐานเนี่ยก็จะอาจผิดพลาดเลย เพราะว่าในหน้า สิบหก ขีดสิบสี่ เนี่ยนะฮะ ข้อสอบอัตนัยเนี่ย ข้อสอบอัตนัยเกี่ยวกับเรื่องการทำรายงานผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีการวิเคราะห์ว่าจะเข้าข้อยกเว้นข้อไหนตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อือฮึ
ซึ่งไอ้ข้อสองเนี่ยมันคือการผิดหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไป
ค่ะ
โดยในโจทย์ข้อนี้นะฮะเขากล่าวไว้ว่าการตัดจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีเป็นรายจ่าย แล้วก็บอกว่าหนี้ศูนย์ สามแสนบาท ซึ่งไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดโดยกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งแปดหก ออกตามในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการจำหน่ายหนี้ศูนย์จากบัญชีลูกหนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราวิเคราะห์จากมาตรฐานในยุค
ตั้งแต่ปีสี่แปด
ตั้งแต่ปี สี่แปด เนี่ย เราจะบอกเลยว่า
อันนี้เข้าข้อยกเว้นข้อสี่
ข้อสี่ ถ้าเกิดถ้าเกิดปี
ค่ะ
สี่แปด นะ เราจะบอกเข้าข้อยกเว้นข้อสี่ ซึ่งถ้าเกิดดูจากเฉลยของอาจารย์นิพันธ์เนี่ยนะครับ อาจารย์นิพันธ์ก็จะเฉลยด้วยว่าเข้าแค่ข้อสี่เท่านั้น ซึ่งมันก็ถูกต้อง
อือฮึ
แต่ตอนนี้ปี ห้าแปด แล้ว
อ่าฮะถ้า
ปีห้าแปด แล้วเนี่ย มันจะต้องไปผิดหลักการบัญชีขึ้นมา
ค่ะ
เพราะว่าหลักการบัญชีบอกว่า
ค่ะ ไม่มีการตัดหนี้ศูนย์ละ
ไม่มีการตัดหนี้ศูนย์แล้ว ดังนั้นข้อนี้
คือการการตัดหนี้ศูนย์เนี่ยก็คือไม่มีการบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายนะคะความหมายค่ะ
อ่า ก็คือผิดหลักการบัญชี
ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะต้องเข้าข้อยกเว้นข้อสองด้วย
ข้อสี่เข้าอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ข้อสี่เนี่ยเข้าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานชุดแบบเดิมหรือแบบใหม่ มันเข้าข้อสี่อยู่แล้ว เพราะว่าไอ้หนี้ศูนย์นั้นมันกระทบตัวค่าใช้จ่าย
อ่าฮะ
เมื่อกระทบตัวค่าใช้จ่ายก็ต้องกระทบกำไร ซึ่งทำให้กำไรผิดพลาดไปในทางประมวลรัษฎากร
ค่ะ
แต่มาตรฐานชุดใหม่บอกว่าห้ามตัดเป็นหนี้ศูนย์
อืม
ดังนั้นแต่โจทย์เนี่ยข้อนี้บอกว่าตัดเป็นหนี้ศูนย์สามแสน แปลว่ามันผิดหลักการ เพราะทางมาตรฐานการบัญชีบอกว่าห้ามตัดเป็นหนี้ศูนย์ แต่ข้อนี้บอกตัดเป็นหนี้ศูนย์ ก็เลยต้องเข้าข้อสอง ด้วย ถือว่าผิดหลักการบัญชี ดังนั้นถ้าเกิดใครที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วไปสอบในยุคปีห้าแปดเนี่ยก็จะตกเข้าข้อยกเว้นข้อสองด้วย ก็อาจจะทำให้คุณเข้าใจผิดพลาดได้
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยผมก็ยังเห็นยังมีติวเตอร์บางสถาบันเขาก็ยังใช้หลักการนี้อยู่นะฮะ ก็คือเนี่ยตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์แล้วเนี่ยเข้าข้อสี่ข้อเดียวไม่เข้าข้อสอง
อือหือ
ซึ่งมันต้องเข้าข้อสองมันผิดหลักการ หรือถ้าเกิดคุณจะมาอ้างว่าอย่างนี้ได้ไหม ก็มาตรฐานบอกว่าธุรกิจ เอ็น พี เอ อี ให้ใช้มาตรฐานชุดเล็ก ยี่สิบสอง บทเนี่ย แต่ถ้าเกิดอยากจะใช้ชุดใหญ่ให้ใช้ได้ คุณคิดว่ายังไง มันจะ มันจะใช้อ้างเหตุผลนี้ได้ไหม
ไม่น่าได้ค่ะอาจารย์
อ่าทำไมไม่น่าได้อ่ะ
คือเจ๊คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับที่ว่าคุณจะบอกว่าถ้าเกิดจะใช้ชุดใหญ่มันก็ต้องใช้ชุดใหญ่ทั้งทั้งหมดเลยใช่ไหมคะคุณจะไปอ้างเหตุผลอย่างนั้นไม่น่าได้เพราะว่าคุณก็ต้องการสอบเนี่ยคุณต้องเอาหลักๆของเขาหลักๆของเขานั่นก็คือต้องทำตาม เอ็น พี เอ อี ค่ะ
อืม จะไปบอกว่าเราใช้เราเป็นธุรกิจที่มีส่วนได้เสีย ไม่มีส่วนได้เสียฐานะ แล้วเราต้องใช้ เอ็น พี เอ อี แต่ถ้าเกิดเราอยากจะใช้แบบ พี เอ อี ก็ได้ มันก็ไม่เข้า ไม่เข้าตามเกณฑ์ของสรรพากร เพราะสรรพากรบอกว่าให้ใช้แบบ เอ็น พี เอ อี เลย
ใช่ค่ะ
ผม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผม ตามที่เขาอ่านหนังสืออะ เพราะว่าถ้าเกิดไปบอกว่าไม่ใช้ชุดเล็กแล้วแต่ใช้ชุดใหญ่ก็ให้ใช้ได้ ดังนั้นก็ไม่ต้องมามีกฎเกณฑ์ของสรรพากรออกมาเลยดีกว่าว่าให้ใช้แบบ เอ็น พี เอ อี มันก็มันก็
อือหือ อยากใช้อะไรก็ใช้
<laughs> อยากใช้อะไรก็ใช้ อยากใช้ชุดใหญ่ก็ใช้ สรุปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเฉลยยังไง
ค่ะ
นะ ผมว่า หรือส่วนตัวผมนะคิดว่าแม้สรรพากรจะไปบอกว่าในปีห้าแปดนี้ ถ้าเกิดบอกบันทึกเป็นหนี้ศูนย์แล้วบอกว่าไม่ผิดข้อยกเว้นข้อสองเนี่ย ผมก็ว่าไม่สมเหตุสมผลนะ
อือหือ
ก็คุณบอกให้ใช้แบบ เอ็น พี เอ อี แล้วคุณจะมาบอกว่าไม่เข้าข้อสองได้ยังไง มันต้องเข้าข้อสอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะ
การบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้เวลาตัดหนี้ศูนย์
อืม ใช่ ผมคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้น หรือถ้าเกิดมาบอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายได้
ค่ะ
ไม่เข้าข้อสองเนี่ย มันต้องมีการถกกันหน่อยอะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าจะทำให้สังคมเนี่ยปวดหัว ไม่รู้ตกลงยังไงแน่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ผมว่าสรรพากรก็น่ามีมุมมองว่ามันไม่เข้าข้อสอง
อือหือ
ในปีเก่า แต่ปัจจุบันแล้วต้องเข้าข้อสองด้วย
ค่ะ
เพราะว่าให้ใช้แบบ เอ็น พี เอ อี
ค่ะ
คุณ คุณคิดอย่างผมใช่ไหมฮะเนี่ย
คิดค่ะ
คิดนะฮะ ดังนั้นเวลาจะอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบเนี่ย ก็ควรจะต้องมีความรอบรู้อะ คือหนังสือ
อัปเดตมาตรฐาน
ต้องอัปเดตมาตรฐานด้วย ไม่ใช่ดูหนังสือนี้แล้วก็ดูเฉลยแล้วก็เชื่อไปหมดเลย เพราะว่าเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไปบางอย่างก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะฮะ
ค่ะ